โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดอิโมจิของ Facebook นะครับ ยอดอิโมจิคนไทยแท้นะ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับ ก็ให้ไปที่หน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า like-km นะครับ ก็จะเจอ เว็บไซต์ของ LikeKM ด้านบนสุดนะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปได้เลยครับนี่นะ อ่าหลังจากเราคลิกเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์นะครับ ใครที่ไม่มีชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านก็สามารถกดสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ตรงนี้แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ จะมีชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับ แล้วก็อย่าลืม ติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เขาก็ให้เลือกรถจักรยานแล้วก็เลือกรถจักรยานได้เลยนะ นะครับหลังจากเราเลือกเสร็จแล้วนะ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับอ่าหลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะ ก็เอาชื่อใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ในสองช่องนี้นะครับ แล้วก็จดจำรหัสไว้ด้วยก็ได้นะ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ หลังจากเรามาหน้านี้นะ ก็ให้ทุกคนไปดูครับว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ จะมีหมวดหมู่บอกนะ Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะ ผมจะเลือกเป็น ไลค์โพสอิโมจิราคา เอ้ย อันนี้นะครับ ถูกใจลูกคนไทยแท้นะ กดตรงตัวพรีเมียมนะครับ แล้วก็เลือก ไลค์อิโมจิที่เราต้องการปั๊มนะจะมีหัวใจยิ้มโกรธอะไรก็สามารถเลือกได้นะ ผมจะปั๊มเป็นหัวใจนะครับของคนไทยแท้นะ ในส่วนของคำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ลิงก์นะ ก็วิธีการเอาลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า Facebook ของตัวเองได้เลยนะ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการเพิ่มไลค์อิโมจินะครับ ผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะ ก่อนที่เราจะปั๊มก็ให้เลือกโพสต์เป็นสาธารณะด้วยนะครับ งั้นจะไม่สามารถปั๊มได้นะ อ่า หลังจากเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้กดตรงเวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะ เอามาวางส่วนของลิงก์นะครับ ตรงนี้เรียบร้อย อ่า ก็เลือกปริมาณที่เราต้องการเพิ่มได้เลยนะครับ ผมจะ test สัก ห้าสิบ อีโมจินะ ตัวนี้ก็ สี่สิบแปด บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะ ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วรหัส สี่สี่หกสาม นะ ก็ให้ทุกคนไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็เช็ครหัสของเรานะ สี่สี่หกสาม นี่นะครับ สถานะก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็สามารถรอยอดไลค์อิโมจิขึ้นได้เลยนะครับ อ่า หลังจาก หลังจากเราใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ ก็คลิกไปที่เติมเงินก่อนนะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือกช่องทางที่ต้องการเติมเงินนะครับ มีสามช่องทางให้เลือกนะ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet แล้วก็ซองเปา Wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนสามารถเติมช่องทางนั้นเลยนะ อันนี้จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์สามารถเช็คได้ที่นี่นะครับ จะมีพวกเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดสูงสุดบอกทุกบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนมา เลือกดูได้นะ อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ สามารถติดต่อแอดมินผ่านทางตั๋ว หรือว่าหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ สามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้น ก็สามารถแจ้งแอดมินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า ตอนนี้ยอดไลค์เจก็ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดไลค์มันขึ้นเลยนะ โอเคผมก็ตอนนี้ยอดไลค์อีโมจิที่เราปั๊มไปเมื่อสักครู่ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะ หัวใจนะครับ นี่นะ อ่า นี่นะครับขึ้นมาเป็นสี่สิบสี่แล้วนะ ไลค์อิโมจิคนไทยแท้มีตัวตนทุกคนนะครับ ก็สามารถมาเช็คดูได้นะ นี่นะครับเป็น story นะ อ่าสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มยอดไลค์อิโมจิของคนไทยแท้นะครับ ของ Facebook นะ ก็สามารถค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ